ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สิ่งที่ทุกคนปรารถนาจะได้ ได้มาด้วยธรรมสี่ประการ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับฆราวาสชั้นเลิศหน้า ยี่สิบสาม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ แปดสิบห้า ข้อที่ หกสิบเอ็ด ข้าบดี ธรรมสี่ประการนี้น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ ขอโภคทรัพย์ จงเกิดขึ้นกับเราโดยทางธรรม นี้เป็นธรรมประการที่หนึ่ง อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ขอยศ จงเฟื่องฟูแก่เรา พร้อมด้วยญาติและมิตรสหาย นี้เป็นธรรมประการที่สองอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศ พร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว ขอเราจงเป็นผู้อยู่นาน จงรักษาอายุให้ยั่งยืน นี้เป็นธรรมประการที่สาม อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว เป็นผู้อยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืนแล้ว เมื่อตายแล้ว ขอเราจงเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ นี้เป็นธรรมประการที่สี่ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ข้าบดี ธรรมสี่ประการนี้แลน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ข้าบดี ธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ หนึ่ง ศรัทธาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศรัทธา สอง ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีล สาม จาคะสัมปทาความถึงพร้อมด้วยการบริจาค สี่ ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ข้าบดี ก็ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้มีศรัทธา เชื่อปัญญาตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ข้าบดี นี้เรียกว่า ศรัทธาสัมปทา ข้าบดี ก็ศีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่า ศีลสัมปทา ข้าบดี ก็จาคะสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่าจาคะสัมปทา ข้าบดี ก็ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า บุคคลมีใจอันความโลภอย่างแรงกล้าคืออภิชฌาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศ และความสุข บุคคลมีใจอันพยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศ และความสุข ข้าบดี อริยสาวกนั้น รู้ว่า อภิชฌาวิสมะโลภะ ความโลภอย่างแรงกล้าเป็นอุปกิเลส โทษเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ย่อมละอภิชฌาวิสมะโลภะ อันเป็นอุปกิเลสแห่งจิต เสียได้ รู้ว่าพยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ วิจิกิจฉา เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ย่อมละเสียซึ่งสิ่งที่เป็นอุปกิเลสแห่งจิตเหล่านั้น ข้าบดี เมื่อใดอริยสาวกรู้ว่า อภิชฌาวิสมะโลภะ เป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้น ย่อมละเสียได้ เมื่อใด อริยสาวกรู้ว่าพยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ วิจิกิจฉา เป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้นย่อมละสิ่งเหล่านั้นเสียได้ อริยสาวกนี้ เราเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้เห็นทาง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา นี้เรียกว่า ปัญญาสัมปทา ข้าบดี ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก